ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ผู้ชมทุกท่านวันนี้ นะครับจะพามา สวนเจริญพรโภคทรัพย์นะครับพอดี มีเงินขยับขยายซื้อที่นะครับ จะมาดูการถมที่ ที่ขนาด2งานนะครับ2งาน ว่า เขาถมกันยังไง นะครับ อย่างตัวนี้ที่ผมถมนี่นะครับเป็นที่2งาน ดูการถมนะครับก็ตัวนี้ก็ จะถมไม่เหมือน คนอื่นเขา นะครับ ช่วงกลางนี่ผมจะ ทำเป็นบ่อนะครับเล็กๆนะครับ เป็นบ่อเล็กๆทำเป็นบ่อเล็กๆไว้กักเก็บน้ำ นะแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์นะครับในการ ปั่นน้ำขึ้นมา กักเก็บไว้ครับให้มีน้ำใช้ทั้งปีนะครับ มาดูการ ถมที่นะครับว่าเป็นไงครับ ผมดูแล้วก็ ครับตัวนี้ก็คือ ดูนะครับตามแนว ไปโน่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ราคาเหมานะครับถมที่ราคาเหมา ดินที่ถมนะครับก็น่าจะ เป็นดินก้นบ่อแล้วนะครับ นะ ดินก้นบ่อแล้วเราต้องมาปรับปรุง นะครับ ตรงนี้สุดไล่ไหมครับดังนั้นในการถมที่นี่ก็ต้อง ถ้ามีประสบการณ์ได้ก็ยิ่งดีนะครับอย่างผมนี่ก็ไม่เคยมีประสบการณ์นะครับถมครั้งแรก นะ พื้นสุดละใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ เดินดูไปเรื่อยครับตัวนี้เป็นที่ขนาด2งานนะครับ2งาน ช่างรับเหมาถมนะครับ ผมไม่ได้คิดเป็นคันนะครับไม่ได้คิดเป็นเที่ยวนะครับไม่ต้องมานั่งเฝ้า ดูตามแนวนะครับตรงไหม นะครับวิเคราะห์ดูเองนะครับว่าเป็นยังไง นะครับตัวนี้คือเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับในการถมที่นะครับตัวนี้ก็ ส่วนในความลึกตรงนี้นี่จากที่นี่แล้วก็ 1.2 เมตรนะครับที่ผมวัดแล้ว 1.2 เมตรขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ย 1.2 เมตรก็สูงพอสมควรนะครับ ก็ต้องใช้เสารั้วที่สูงหน่อยผมใช้ไปสั่งไว้แล้วนะครับใช้เสา3 เมตร 3 เมตรในการฝัง อันนั้นนะครับในการถมที่เราก็ต้อง ตกลงกับผู้รับเหมาให้ดีนะครับว่าจะถมแบบไหนถมขนาดเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่นะครับ มันก็เป็นผลประโยชน์ของเรานะครับส่วนผู้รับเหมาเขาก็ ไม่อยากเสียผลประโยชน์มากเหมือนกันนะครับ